สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องเจ้าตัว drone Hubsan ให้ทุกคนได้ดูกันครับผม หน้าตากล่องมันหน้าตาประมาณนี้ นี่นะฮะ แบรนด์ Hubsan ครับ ตัวนี้จำกัดอายุผู้เล่น อยู่ที่ 14 ปีขึ้นไปนะครับ ตัวที่ผมนำมารีวิวเนี่ยเป็นกล้อง ความละเอียด 720p นี่นะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ทันทีที่แกะออกมาปุ๊บเราก็จะเจอ ตัวกล่องพลาสติกใสหน้าตาแบบนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะมี ตัว propeller guard ตัวกันปีกนะครับผม ก็สามารถนำตัวนี้ใส่เข้าไปที่ตัว drone ของเรา มันก็จะช่วยกันปีก กันความเสียหายต่างๆนะครับ และในกล่องนอกจากนี้ยังมีตัว สมุดเมนวล นะครับ สมุดเมนวลเล่มนี้แนะนำให้ทุกคนอ่านกันนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดครบถ้วนถึงข้อควรระมัดระวัง การใช้งานแบตลิโพแบตเตอรี่ การชาร์จแบต การเก็บบำรุงรักษานะครับ และ ใบนี้ ก็เป็นใบสำคัญครับผม เป็นวิธีการจูนเครื่องบังคับ นะครับ แล้วก็วิธีการ ใช้งานกล้องวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะแกะออกมาจากกล่อง ตัวนี้ก็จะมี เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็จะมีตัวเครื่องบินนี่นะฮะ แล้วก็ตัวจอยบังคับนะครับ หน้าตาแบบนี้ และตัว ปีกสำรองนะครับ พร้อมกับตัว เหล็กตัว U เหล็กตัว U นี่ไว้สำหรับ เวลาเปลี่ยนใบพัดนะครับนี่ และสายชาร์จ USB นี่นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตหัวแบบพินนะครับ มาดูตัวเครื่องบินกัน รายละเอียดคร่าวๆนะครับผม ด้านหน้านี้ก็เป็นกล้อง นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือตัวนี้ 720p นะครับผม ความละเอียด ด้านข้าง และด้านท้ายตรงนี้จะเห็นว่าแบตลิโพเราติดตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ดึงออกมาชาร์จ แล้วปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับอัดวิดีโอ เมื่อเรากดลงไปแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีไฟ LED สีแดงกระพริบขึ้นมา นั่นหมายความว่าขณะนั้นกำลังอัดวิดีโออยู่ แต่หากต้องการจะยกเลิกการอัดวิดีโอเนี่ยก็ให้เรากดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุดการบันทึกนะครับ ซึ่งพอกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไฟสีแดงที่กระพริบจะหายไป ก็เท่ากับสิ้นสุดการบันทึกนะครับผม สิ่งที่ไม่ได้มาด้วย ในตัวกล่อง ที่เราต้องมีมาเองนะครับ ก็จะมีถ่าน 3A แล้วก็ตัว แผ่นบันทึก ก็ ที่ใช้ก็คือเป็น Micro USB นะครับผม ตามเมนูที่แนะนำเนี่ยเขาแนะนำคลาส 4 ถึงคลาส 6 ขึ้นไป นะครับ ก็ถ้าคลาสต่ำกว่านั้นคุณภาพ การถ่ายก็อาจจะลดลง ครับผม คิดว่า 2 อย่างนี้ก็มีขายตามทั่วไปนะครับผม อย่างถ่าน 3A เนี่ยก็มี ตามร้าน 7-Eleven ก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ส่วน Micro USB ก็ตามร้านคอมก็มีทุกร้าน นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบการรีวิว ตัว drone Hubsan ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ